ครูขามาถ่ายรูปเฮ็ดหยังนะ
ประชุมกันเรื่องอะไรได้อาหารหรือยัง
เรื่องรถรั่ว
คุยกันนะว่าใครจะออกอะไรใครจะทำอะไร
เฮ็ดหยังกัน
อ่า
ผู้ใดออกได้เป็นเจ้าของแสบทั้งนั้นเลย
ปรึกษากันปรึกษากัน แล้วแจ้งรายชื่ออาหารบอกครูด้วย
จับมันเพชรเดี๋ยวกูไปแล้ว อู้ เออ ต้องไปมาเสีย ยกไปหาบ้าน เออรถ เดี๋ยวนะ
แข็ง
เดี๋ยว
ถ้าจะเอาน้ำแข็ง
กู ต้มยำปะ โอ้ย
เออ
ต้มมะม่าแหม่แซ่บดี
มีมาม่าวะ
ผัดมาม่านี่ ผัดมาม่าผัดมาม่า
สู้ไหมพอดี
คนละ ซื้อมาม่าแล้วก็ไอ้ฟิล์ม ก็ตบยายก็กูว่าวะ
สีอะไร สีฟ้าคุยกันอยู่ตรงไหน ใครออกอะไรบอกกันหรือยังชี้แจงยัง
เอากินมาม่าบ่
อันนี้ได้ผัดมาม่าค่ะ ผัดมาม่าปิ้งลูกชิ้นทอดไข่ บัวลอยมะม่วง
มะม่วง
เอามันบอกว่ามันสิออกอีก บ่ฮะก็ต้องออกกันอีกไง นั่นน่ะมันก็ต้องยังดี เป็นยังเป็นยังไอ้ตัวบักลาออกมากับไข่บักลาออกกระทะกับท็อฟฟี่เฮ้ยบ่แม่นกับทอดไข่มึงอ่ะออกซอสเอ็ดอันเอ้ยออกซอสสองอันกับจานสอง เออเดี๋ยวว่าเขาเนี้ยมาเองกูออกกุ้งแล้วก็ซื้อหยังมากินเนี่ยบักลาออก น้ำโค้กขวดละ10บักลาก็ออกน้ำโค้กขวดละ10บักนีออกแก้วอยู่ ลาบักเป้ออก
ตกลงได้ยังทำอะไร คือ
ขนมปังปิ้งเดี๋ยวยังไม่ได้ยังไม่เสร็จเลย
ขอคุยกันครูสังเกตการณ์อยู่
เดี๋ยวเธอก็ออกที่ล่ะเธอสิออกยังโอ้ย หาของข้าวมากินก่อนดีกว่า ทอดทอด ของหนูน่ารัก องุ่นมันจะออกยังเหลือมึงคนเดียวเนี่ยองุ่นหนูออกอัน น้ำ น้ำสไป ออกน้ำคนแล้วแต่เป็นยังไม่เริ่มเลย เด็กมามุมเมง พอถึงคิดวิธีออกเราบอกคือมาเบิร์ เออ แม่ยังไม่กล้าเส้นนะวะ
ฮะ เป็นไฟสระเอ ฟอฟัน นอหนู เป็นไฟ